สวัสดีค่ะ เรามาเจาะลึกข้อมูลกันนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องค่าเงิน Dollar สหรัฐหรือ DXY นี่แหละค่ะ ว่าทำไมมันผันผวนจังเลย โดยเฉพาะข้อมูลจากวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วก็มองต่อไปสัปดาห์หน้ากัน
ครับผม วันศุกร์นี่ข้อมูลเยอะจริง ๆ ครับ แล้วที่น่าสนใจคือมันดูแบบว่า ชี้ไปคนละทางเลย
ใช่ค่ะ มีทั้งข่าว ทั้งตัวเลข ทั้งความเห็นจากสถาบันใหญ่ ๆ คือเราอยากจะมาจับประเด็นให้ได้ว่า เอ๊ะ ตกลงอะไรขับเคลื่อน DXY กันแน่ ท่ามกลางสัญญาณที่มันดูขัดๆ กันไปหมดเลยนะคะ
ครับ เราจะมาลองแกะดูทีละปมนะครับ ว่าปัจจัยไหนส่งผลยังไง น้ำหนักแค่ไหน ภาพรวมออกมาเป็นยังไง
เริ่มกันที่เรื่องร้อนเลยไหมคะ เรื่องการค้า เปิดวันศุกร์มาก็เจอข่าวศาลสหรัฐเขายังคงภาษีเดิมสมัย Trump ไว้อยู่
ครับ แล้วก็มีรายงานจาก Wall Street Journal อีก ว่าอาจจะมีกำแพงภาษีใหม่ๆ เพิ่มเติมอีก เกือบทั่วโลกเลย
โห อันนี้จุดประเด็นสงครามการค้าขึ้นมาเลยนะคะ ตลาดเอเชียยุโรปนี่โดนกดดันแต่เช้าเลย ดูอ่อนไหวมากกับเรื่องนี้
ใช่ครับ แล้วความกังวลมันก็แบบว่าแรงขึ้นไปอีกตอน Trump โพสต์ใน Truth Social กล่าวหาจีนว่าละเมิดข้อตกลงการค้า
ผลเป็นไงคะตอนนั้น
ดาวโจนส์ฟิวเจอร์นี่ร่วงเลยครับ พอตลาดหุ้นสหรัฐเปิดก็เปิดลบเลย แล้วก็แกว่งแรงทั้งวัน โดยเฉพาะหุ้น tech เนี่ยโดนหนักหน่อย
แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ท่ามกลางเรื่องการค้าตึงเครียดเนี่ย ก็ดันมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐสำคัญออกมาแบบ สวนทางกันทั้งนั้นทำให้นักลงทุนงงเลย
ถูกต้องครับ ตัวแรกเลยดัชนี PCE หรือตัววัดเงินเฟ้อที่เฟดชอบดู ปรากฏว่าออกมาต่ำกว่าคาด
เอ้า ต่ำกว่าคาด ปกติต้องเป็นลบกับ Dollar สิคะ ใช่ไหมเพราะเหมือนกับว่าเฟดอาจจะไม่ต้องรีบขึ้นดอกเบี้ย หรืออาจจะลดได้เร็วขึ้น
ใช่ครับ หลักการเป็นแบบนั้นเลย แต่มันดันมีอีกตัวออกมาใกล้ๆกัน คือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของมิชิแกน ตัวนี้กลับออกมาดีกว่าคาดซะงั้น ซึ่งปกติอันนี้จะหนุน Dollar
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเลยเหมือนแบบว่า ดึงกันไปดึงกันมา ชักเย่อกันอย่างที่คุณว่าเลย
ครับผม นี่เลยครับ จุดที่ทำให้มันซับซ้อน
แล้วผลกระทบต่อสินทรัพย์อื่นๆล่ะคะ เป็นยังไงบ้างในภาวะแบบนี้
ตัว DXY เองตอนแรกก็แข็งค่าขึ้นนะครับ เพราะความกังวลการค้าเนี่ย Dollar มันเป็น safe haven ที่คนนึกถึงก่อน
อืม ค่ะ
แต่พอมันเจอตัวเลข PCE ที่ต่ำกว่าคาดเข้าไป การแข็งค่ามันก็เลยแบบว่า ไปต่อไม่ไหว ถูกจำกัดไว้
แล้วพวกทองคำเงินล่ะคะ น่าจะได้ประโยชน์จากความกังวลไหม
กลับร่วงลงครับ แปลกแต่จริง คือถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยหนุนอยู่บ้าง แต่ดูเหมือนว่าพลังของ Dollar ในฐานะ safe haven มันแรงกว่า กดดันสินทรัพย์พวกนี้ลงไป
แล้วค่าเงินหลักอื่นๆ อย่างยูโร ปอนด์ สวิสฟรังก์พวกนี้เป็นไงคะ
คู่ EURUSD กับ USDCHF ค่อนข้างนิ่ง ๆ ครับ ทรงๆ ตัว คือปัจจัยบวกจากเรื่องการค้าที่หนุน Dollar กับปัจจัยลบจาก PCE ที่กด Dollar มันหักล้างกันพอดี
อ๋อ อ
แต่ที่เด็ดเลยคือปอนด์ครับ GBP USD นี่แข็งแกร่งมาก ฟื้นตัวได้ดีเลย มีแนวโน้มจะปิดบวกรายเดือนด้วยซ้ำ น่าจะมีปัจจัยเฉพาะตัวของอังกฤษหนุนอยู่ด้วย
แล้วแคนาดาล่ะคะ เห็นว่ามีตัวเลขออกมาเหมือนกัน
ใช่ครับ Dollar แคนาดาหรือ CAD ก็แข็งค่าขึ้น เพราะ GDP เขาออกมาดีกว่าคาด
ค่ะ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เห็นว่าช่วงท้ายตลาดมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีก
ใช่ครับ ท้ายตลาดนี่มีจุดเปลี่ยนอีก Trump กลับลำครับ ออกมาพูดแบบว่าในเชิงบวกมากขึ้นเกี่ยวกับการเจรจาการค้า
อ้าวเหรอคะ แล้วตลาดว่าไง
ตลาดก็คลายกังวลลงไปเยอะเลยครับ ช่วยให้ดาวโจนส์พลิกกลับมาปิดบวกได้นิดหน่อย
โห วันเดียวมีหลายอารมณ์มากเลยนะคะ แล้วพอตลาดปิดมีข้อมูลอะไรออกมาซ้ำเติมอีกไหมคะ หรือมีมุมมองอะไรน่าสนใจ
มีครับ ตัวเลข PMI ของจีนออกมาอ่อนแอกว่าคาด อันนี้ก็เพิ่มความกังวลเรื่องเศรษฐกิจโลกไปอีก
อืม
แล้วก็มีข้อมูล CFTC ที่เขาเก็บข้อมูลก่อนวันศุกร์นะ ชี้ว่านักเก็งกำไรรายใหญ่ ๆ เนี่ยเขาถือสถานะซื้อสุทธิ คือมองขึ้นในยูโร ปอนด์ทองคำแต่ดันไปขายสุทธิ คือมองลงใน Dollar ออสเตรเลีย
แปลว่าเขาเดิมพันสวนทางกับที่ Dollar แข็งค่าขึ้นในวันศุกร์
ใช่ครับ คนที่ถือสถานะแบบนั้นตอนแรกคงเจ็บตัวไปบ้างจากความผันผวนวันศุกร์ซึ่งมันก็สะท้อนความเปราะบางของตลาดได้เหมือนกัน
แล้วมุมมองจากสถาบันการเงินล่ะคะ เขามองยังไงกันบ้าง
ก็มีอย่าง Rabobank เขามองว่าไอแนวคิดที่ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะดีโดดเด่นอยู่เจ้าเดียว หรือที่เรียกว่า US exceptionalism เนี่ย มันเริ่มลดน้อยลงแล้วนะ ซึ่งตัวเลข PCE ที่ออกมาแผ่วๆ ก็อาจจะสนับสนุนมุมมองนี้
ค่ะ
ส่วน TD Securities ก็มองว่าทองคำน่าสนใจ เป็นโอกาสซื้อ แล้วก็คาดว่าราคาน้ำมันอาจจะปรับลง ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ก็อาจจะมากดดัน Dollar ได้อีกในระยะถัดไปครับ
ฟังดูแล้วสัปดาห์หน้า DXY นี่คงจะแกว่งตัวน่าดูเลยนะคะเนี่ย สรุปแล้วทิศทางมันน่าจะไปทางไหนกันแน่คะ
ก็อย่างที่คุยกันครับ มันเป็นภาวะชักเย่อที่คงดำเนินต่อไป ปัจจัยหนุน Dollar ก็ยังมีอยู่ คือเรื่องการค้า เนี่ยถึง Trump จะพูดดีขึ้น แต่ความไม่แน่นอนมันก็ยังไม่ได้หายไปไหน Dollar ก็ยังเป็น safe haven อยู่ ข้อมูลจีนก็อ่อนแอ ความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐก็ยังโอเค
แต่ปัจจัยกดดันก็มีน้ำหนักเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้งตัวเลข PCE ที่ต่ำกว่าคาด ซึ่งทำให้คนอาจจะคิดว่าเฟดคงไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้ว หรืออาจจะลดเร็วขึ้น ท่าที Trump ที่ดูดีขึ้นตอนท้ายตลาด สกุลเงินอื่นที่แข็งแกร่งอย่างปอนด์ยูโร แคนาดา แล้วก็มุมมองสถาบันการเงินที่เริ่มไม่แน่ใจว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะเด่นไปตลอดหรือเปล่า รวมถึงสถานะเก็งกำไรที่อาจจะยังรอจังหวะสวน Dollar อยู่
โดยรวมแล้วสัปดาห์หน้า เราคงต้องเตรียมใจรับความผันผวนสูงของ DXY เลยนะคะ การแข่งค่าจากเรื่องการค้า ถ้าไม่มีประเด็นใหม่ๆ มาจุดไฟเพิ่ม มันก็อาจจะถูกจำกัด หรือมีโอกาสอ่อนตัวลงได้ ตลาดอาจจะหันกลับมาให้น้ำหนักกับปัจจัยพื้นฐานอย่าง PCE ที่อ่อนแอ หรือความแข็งแกร่งของสกุลเงินอื่นมากขึ้น
ครับ ประเด็นที่น่าคิดต่อคือ ถ้าเกิดว่าความกังวลเรื่องการค้ามันคลี่คลายลงไปจริง ๆ ตลาดจะกลับมาตีความตัวเลข PCE ที่อ่อนแอเนี่ย ในเชิงลบกับ Dollar มากขึ้นขนาดไหน แล้วไอ้มุมมองเรื่อง US exceptionalism ที่เริ่มสั่นคลอนเนี่ย มันจะส่งผลต่อเงินทุนไหลเข้าออกสหรัฐในระยะกลางระยะยาวยังไงต่อไป อันนี้เป็นคำถามสำคัญที่เราต้องตามดูกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ
น่าติดตามมากค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ